ชาวราศีกันย์นะครับอ่ะดวงการเงินนะในเดือนกันยานี้นะทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับนะไพ่ประจำตัวได้นะ King of Cups นะครับนะเขาเรียกว่าราชาแห่ง ธาตุน้ำนะครับนะในเดือนนี้เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยทำเอ่อเรื่องเงินให้มันแบบเป็นเรื่องสบายใจนะหรือว่าใช้จ่ายแบบสบายใจนะไม่ใช่ว่าเอาเงินไปผลาญหมดนะเขาบอกว่าเอ้ยเรื่องไหนที่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้นะต้องบอกเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะต้องมีความ ควบคุมการเงินอยู่ประมาณหนึ่งนะครับนะชีวิตจะได้สบายสมใจอยากนะครับอ่ะเขาบอกว่าในเรื่องของดวงในเดือนนี้เนี่ยนะในเดือนกันยาเนี่ยนะครับบอกเป็นเรื่องของเอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะไปในทิศทางที่ดีอ่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเนี่ยไพ่ Temperance ขึ้นมาทีไรเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงเขาบอกว่าทิศทางที่ชาวราศีกันย์เนี่ยนะจะไปต่อไปในเรื่องการเงินเขาบอกไปในทิศทางที่ดีนะเออคนที่อยู่ใกล้ตัวก็ support นะครับนะหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยก็สนับสนุนคุณเนี่ยนะให้ได้เงินมากยิ่งขึ้นเขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นการหนุนดวงอะว่ากันอย่างนั้นนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะผมว่าไม่น่าเป็นห่วงนะในเดือนนี้ถ้ารู้จักกินรู้จักใช้เนี่ยบอกว่าบอกเลยว่าไม่จนแน่นอนนะครับ